เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละกามคุณห้า ภิกษุทั้งหลาย กามคุณห้าอย่างนี้ ห้าอย่างเป็นอย่างไร คือ รูปทั้งหลายที่รับรู้ได้ด้วยตา อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปหา เป็นที่ตั้งอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งอยู่แห่งความกำหนัด เสียงทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยหู กลิ่นทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยจมูก รสทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยลิ้น โผฏฐัพพะทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยกาย อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล กามคุณห้าอย่าง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละกามคุณห้าอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสัคคะ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ ย่อมเจริญสัมมาวาจา ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ ย่อมเจริญสัมมาสติ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสัคคะ ภิกษุทั้งหลาย อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเหล่านี้ อันภิกษุพึงเจริญเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละกามคุณห้าอย่างเหล่านี้ พุทธวจนะหมวดธรรม เจริญอริยมรรคมีองค์แปดประกอบด้วย เพื่อละกามคุณห้า